สวัสดีครับทำเซียนมาเรียนมา วันนี้ผมจะมาแนะนำการเซตค่า นาฬิกา chronograph นะครับ หรือนาฬิกาจับเวลานะครับ นาฬิกาจับเวลาคือตัวไหนบ้าง ตรงกลางนะครับ1แล้วก็2ตัวนี้จะบอกนาที ส่วนตัวนี้จะบอกวินะครับ เบื้องต้นจะมาแนะนำปุ่มด้านขวามือก่อนนะครับ ปุ่มด้านบนคือปุ่ม Start และ Stop ปุ่มด้านล่างคือปุ่ม Reset นะครับ ปุ่มตรงกลาง คือ เม็ดมะยม นะครับ ถ้าเป็นเม็ดมะขามน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ การรีเซ็ตค่านาฬิกา chronograph นะครับ ขั้นตอนแรกดึงเม็ดมะยมออกมา2คลิกนะครับ หรือสุดเลยนะครับปุ๊บ ให้สังเกต ที่นี่นะครับ เวลาการจับวิมันไม่ตรงนะครับ เมื่อกดปุ่มสตาร์ท เข็มวิจะขยับไปด้านหน้า1คลิก สังเกตนะครับ ถ้า กดปุ่ม รีเซ็ต เข็มวิจะถอยหลัง1คลิก โอเคนะครับ เราก็จะมารีเซ็ตให้อยู่ที่ค่า0นะครับ หรือ60นะฮะ ในการ กดถอยหลัง เมื่อเซตค่าเสร็จแล้ว ให้ดันเม็ดมะยมกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ให้สุด เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test การจับเวลานะครับ เมื่อการจับเวลาไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดที่ปุ่มสตาร์ทได้เลย1ครั้ง เข็มวิก็จะเริ่มเดินนะครับ ต่อไปเราก็จะกด stop นะครับ stop เมื่อ stop เข็มก็หยุด ต่อ เมื่อหยุดแล้วเราจะจับเวลาใหม่แล้วก็ให้ restart นะครับ restart คือปุ่มด้านล่าง ปึ๊บ เข็มก็จะกลับไปที่0เหมือนเดิมนะครับ ดูวิให้ดูด้านล่าง ดูนาทีให้ดูด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ เป็นการบอกเวลาเหมือนกันนะครับ ซึ่งของ อังกฤษจะมีแค่12ชั่วโมงก็คือดูแค่นี้ นะครับ บนหน้าจอหลัก ส่วนถ้าเป็นของประเทศไทยจะใช้24ชั่วโมงนะครับ นี่ ก็คือดูตัวนี้ได้นะครับ หรือตัวนี้ก็ได้ ซึ่งจะแตกต่างแค่ AM และ PM นะครับ AM ก็จะเริ่มจาก เที่ยงคืนจนถึง 11:59 น. PM ก็จะต่อจากเที่ยงวันจนถึง 23:59 น.นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำการตั้ง วันที่เพิ่มเติมนะครับ การตั้งวันที่ ก็ ดึง เม็ดมะยมออกมา1คลิก แล้วก็หมุนไปด้านหน้านะครับ หมุนไปด้านหน้าปุ๊บ เท่านี้วันก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ แค่นี้ เมื่อได้แล้วก็ตั้งกลับคืน โอเคครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ ขอบคุณอาจารย์ยูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาครับ